กลับมาแล้วค่ะ เห็นกล้วยไหม อันนี้จะเป็นกล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมลูกเล็กๆอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่แบบ หอมทองแบบลูกใหญ่ๆที่เราซื้อกินตามเซเว่นนะคะ มีหลายพันธุ์มากๆ เพราะว่าปีนี้แบบเป็นปีของกล้วยจริงๆ จะลงเยอะมากๆ ขอเพื่อนมาทั้งแบบ เอาต้นไม้ไปแลกแบบ เพื่อนก็แบบน่ารักมากๆเลย บางคนเราไม่รู้จักกันเลยค่ะ แต่ว่าเห็นไหม ของคนแล้ว แต่ว่าเขาน่ารักมากๆ แบบแบ่งมาให้แบบนะค่ะ บางพันธุ์หรือว่าบางสายพันธุ์เนี่ย เพื่อนเขาแบบ ขายกันแบบ เห็นไหม ขายต้นหนึ่งแบบเกือบเป็นพันอ่ะ แต่ว่าเขาให้เรามาปลูกฟรีๆอ่ะ แบบ ภูมิใจมากๆเลยค่ะ เห็นปะ คือส่วนของเรามันอาจจะปลูกแบบ ผสมผสานหลายอย่างนะคะ ไม่ต้องตกใจ บางทีมันอาจจะไม่ได้แบบ ผลใหญ่ลูกใหญ่เหมือนของคนอื่นเขาอะ เพราะเราไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ นี่พามาชมป่ากล้วยค่ะ นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาขึ้นบนภูเขา ปลูก อะโวคาโดไว้ด้วยค่ะ ปลูกส้มโอไว้ด้วย พ่อ วันนี้จะพาพ่อไปเที่ยวบ้านค่ะ ขอนแก่น มาแบบว่าชอบมาอยู่แบบเนี้ย ยังไม่ออกไปบ้านเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรื่องของพ่อเอาไปก่อน เดี๋ยวชูต้นอันนี้ให้ดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะยงชิด แต่ไม่รู้ทำไมนะ เนี่ย 3 ปีนะคะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะ ตั้งแต่เริ่มแรกที่จะปลูกต้นไม้เลยค่ะ 3 ปีจริงๆ ได้แค่นี้ งั้นไม่เป็นไร เท่ากัน อ๋อ ขอดูก่อนว่า แถวนี้เราปลูก ทับทิมนะคะ แถวนี้ ทั้งแถวเลยค่ะ แถวยาวประมาณ10ต้น แปลงเนี้ยมันจะเป็นแปลงของ นะคะ แก้วมังกร เป็นสวนแก้วมังกร แต่ว่าจะพยายามเอาต้นไม้ใหญ่อะมาแทรก เป็นร่องเว้น แถวนี้ปลูก แถวนี้เว้น แถวนี้ปลูกแบบนะคะ เพราะส่วนใหญ่ตั้งใจจะลง พืชที่เป็น ไม้ยืนต้นมากกว่า อันนี้ส้มโอนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ทองอะไร ทองดีหรอ ใช่ ส้มโอพันธุ์ ทองดีมั้ง ลูกสีขาว ผลสี เนื้อสีขาวอะค่ะ ไม่ใช่ธรรมดานะ <coughs> ต้นมะเฟืองก็ปลูกนะคะเนี่ย เห็นปะ เล็กนิดนึงนะคะ ปกติมะเฟืองเขาไม่ปลูกกันแล้วนะ เขาไม่ค่อยกินกันแล้ว ถ้าไม่แบบ ไม่ส่งให้กับร้านอาหาร ทำแหนมเนือง ทำอะไรแบบนี้ น่าจะเป็นกล้วยหอมเขียว พาชมกล้วย <coughs> แล้ว โอ้โห จากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู ต้นกล้วยกันค่ะ เจอแบบนี้นึง จากกล้วยด่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ นี่ ใหม่นะคะ โอ๊ะ นี่ค่ะ โอ้โห เครือใหญ่มากเลย นับอีกรอบ อาทิตย์ที่แล้วนับได้7 1 2 3 4 5 เท่าเดิมอ่ะเนาะ เพราะว่าก็นับได้7มันก็ได้7เหมือนเดิม มันจะมาโผล่อีกหวีหนึ่งก็ไม่น่าจะใช่ อันนี้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ ทำไมเห็นเฉพาะแบบ กล้วยเขียว กับกล้วยหอม ไม่เพราะอะไร เพราะชอบกิน <laughs> ไม่ค่อยชอบกินน้ำว้า อุ๊ย ต้นอะไรเอ่ย นี่ค่ะ อาจจะมองเห็นยากนะ แต่จะบอกเลยว่าต้นทุเรียน ต้นทุเรียนค่ะ ปลูกไว้ด้วยกันแบบนี้แหละ ถ้าไม่มีใครรดน้ำก็น่า จะไม่รอดเหมือนกัน ต้นนี้ค่ะ นะคะ ต้นใหญ่ๆก็พืชนี้ อันนี้คือปากช่อง50นะคะ ช่วงเมื่อ ปีก่อนนะเนี่ย ก่อนที่จะเป็นโควิด ก่อนเมษายนปีที่แล้ว ซื้อพันธุ์มาจากโคราช 100 หน่อค่ะ รอดอยู่ประมาณ 30 หน่อค่ะ แค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้กัน นี่จะบอกว่าต้นละมุดค่ะ ออกดอกออกผลทุกปี แต่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลากินเขาเลย นะคะ แต่ว่าปลูกแค่ต้นทดลองที่บ้านต้นเดียวนะ แล้วก็ลองตอนค่ะ ตอนไม่เป็นนะคะเนี่ย ตายนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะ มันไปตัด ท่อลำเลียงน้ำ ตายค่ะ ไม่ต้องตกใจ แม่บอกว่ามันจะ โอ๊ย ตายแล้ว มันจะมีที่ออกหน่อนี่ โชว์ค่ะ โชว์ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ นี่หน่อ เอ้ย รากมันนะเนี่ย ออกรากและแทงรากแล้วแค่2 2 3 นี่ก็มีรากแล้วนะคะ โหย โคตรภูมิใจ เฮ้ย มีรากจริงด้วยค่ะ โห สุดๆ ใช่ธรรมดานะ เกิดจากการเรียนรู้ค่ะ อันนี้ก็ ไม่เคยทำ YouTube เลย แต่ว่าเป็นคนชอบแบบลงคลิป ลงใน Facebook หรืออะไรแบบนั้น บางที เราก็ชอบไปดูเพื่อนที่เขาแบบ ทำเกษตรแล้วเขาก็ลงแบบนี้ค่ะ ก็อยากจะเอามาแชร์บ้าง แต่เราก็ไม่มีอะไรที่แบบเป็นสาระให้เขาหรอกนะ <laughs> เราเอามาชมสวนของเราเอง มีรากปะ ไม่มี เนาะทำไมอ่ะ ไม่ออกรากให้ดีใจเลย เฮ้ย อันเนี้ยมี เดี๋ยวตัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวตัดไปชำไว้ ดีค่ะ ดี คือดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แบบกิ่งนี้ เฮ้ย กิ่งนี้ก็มีรากค่ะ โอ้โห คือดีนะ เดี๋ยวขอดูดิ เหมือนรากเขายังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่อันนี้ค่ะ โชว์เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมอ่ะ เนี่ย แดดส่อง มองไม่เห็น อันนี้มีรากแล้วค่ะ นี่ตาย ดีค่ะ ดีดีดี ไม่เป็นไร แค่แบบ ตอนตรงนี้ไป20 20 จริงๆ แต่ว่าที่เหลือก็ นับได้น่าจะประมาณ6กิ่ง ไม่เป็นไรเลยค่ะ มันเกิดจากการเรียนรู้ เพราะเราก็ไม่ได้เรียนเกษตรจบมาโดยตรง บางทีการเรียนอะจะบอกแม่เสมอเลยว่าที่เรียนปริญญาตรีเพราะไม่ใช่แค่จะเอาปริญญามาแปะฝาบ้านไว้ เรียนเก่งไหมก็ไม่เรียนเก่งค่ะ ลอกๆเพื่อนก็จบจบจบ <laughs> ไม่บอกนะ ไม่ใช่ ตั้งใจเรียนค่ะ ตั้งใจเรียนมากๆเลย แต่ว่าเรียนอีกสาขาหนึ่งเนาะ นี่ เปรี้ยว ทำไม เพราะมันยังไม่สุก แล้วดูสิคะต้น ใหญ่มากๆ ต้นมอนค่ะ มอนเบอรี่ เราไม่มีเวลามาแต่งกิ่งเลย ปกติต้นนี้เขาไม่ให้ต้นสูงแล้วค่ะ ถ้าต้นสูงมันจะไม่มีผล ไม่มีเวลาเลยจริงๆ เดี๋ยวขอจัดการใหม่ก่อน บริหารจัดการใหม่อีกรอบนึง นะ ภาพค่อนข้างจะมืด เดี๋ยวพาไปดู ต้นตะไคร้อีกรอบ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเก็บมะละกอแล้วนะคะ ถ้าไปช้ากว่านี้แม่ก็คง ที่นอนประจำของพ่อค่ะ นี่ ทำไมพ่อชอบอยู่สวน เพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ แล้วก็มีที่แบบว่างให้แกเดินแบบ ทำนู่นทำนี่ได้ตลอด ถ้าที่บ้านมันก็มีเฉพาะพื้นที่บ้านเนาะ แล้วก็ ไม่รู้จะเดินไปไหน จะทำอะไร จะทำสวนเหรอ ก็ไม่มี อันนี้เป็นตะไคร้แกงนะคะ แถวนี้ทั้งแถว แถวนี้ทั้งแถวเลยค่ะ โอเคเนาะ ส่วนของเราเอง ต้องไปหาอะไรกินแหละ เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นสวนกล้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันเก็บมะละกอนะคะ บ๊ายบาย